ถึงจะดับมันก็มีเวลาช้านานต่างกันพอเห็นได้ชัด ในขณะที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นให้ จับทุกขเวทนานั้นเป็นเป้าหมายเป็นการเป็นจุดที่พิจารณา อย่าเห็นว่าเวทนานี้เป็นเราเป็นความผิดจากหลักความจริงจาก เวทนานั้น เราจะไม่ทราบความจริงของเวทนาและ เมื่อไม่ทราบความจริงแล้วยังจะถือเวทนานั้นว่าเป็นเราอีกก็เพิ่มความทุกข์ขึ้นอีกมากมายก่ายกองแก่จิตใจของเราซึ่งเป็นทางผิดต่อหลักธรรมชาติหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ท่านจึงสอนให้พิจารณาให้เห็น ในเรื่องทุกขเวทนา จะเป็นขึ้นในส่วนใดก็ตามของร่างกายให้ทราบว่ามันเป็นอาการอันหนึ่งของมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งของมันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของมัน เราอย่าไปยุ่งเราอย่าไปปรุงไปแต่งเราจะไปเสกสรรปั้นยอมันว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้เห็นตามความจริงของมันในขณะที่ปรากฏตัวขึ้นมาก็ดี ตั้งอยู่ก็ดีและดับไปก็ดีมันมีเท่านั้น แยกให้เห็นชัดด้วยสติปัญญา แล้วกำหนดดูเวทนาแล้วย้อนเข้ามาดูจิตว่าเวทนากับจิตนี้เป็นอันเดียวกันไหม แล้วดูกายกายกับจิตนี้เป็นอันเดียวกันไหมดูให้ชัด ในขณะที่พิจารณานี้ไม่ให้จิตมันส่งออกไปไหน ให้ถือจุดใดจุดนั้นน่ะเช่นทุกขเวทนาก็กำหนดทุกขเวทนาให้เห็นชัด ย้อนเข้ามาดูจิตก็ให้กำหนด ดูความรู้นี้ให้ชัดว่ามันเป็นอันเดียวกันไหมเอาไปเทียบเคียงดูความรู้อันนี้กับเวทนานั้น มันมีลักษณะเหมือนกันไหมมันพอเป็นอันเดียวกันได้ไหม แล้วรูปกายนี้มันเหมือนกับจิตไหมหรือมันเหมือนกับเวทนาไหมมันจะพอเป็นอันเดียวกันได้ไหมนั่น ท่านจึงเรียกว่าแยกดูให้ดีก็รูปมันเป็นรูปมันจะเป็นเหมือนจิตได้ยังไง จิตเป็นนามธรรมเป็นธรรมชาติที่รู้ อันนี้ไม่รู้ธาตุอันนี้ธาตุไม่รู้ ธาตุดินนี้ไม่รู้ธาตุน้ำก็ไม่รู้ธาตุลมไม่รู้ธาตุไฟไม่รู้แต่มโนธาตุนี่รู้เมื่อเป็นเช่นนั้นมันจะเป็นอันเดียวกันได้อย่างไร แต่ทุกขเวทนาก็เหมือนกันมันก็เป็นธาตุไม่รู้เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ธาตุไม่รู้กับธาตุไม่รู้มันก็ต่างกันอีกเช่นเวทนากับกายมันก็เป็นคนละอย่าง มันไม่ใช่อันเดียวกัน ถ้ามันเป็นอันเดียวกันได้อย่างไร การแยกในขณะที่พิจารณาเวทนา ดูให้เห็นชัดตามจริงเราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องกลัวตาย ความตายไม่มีในจิตเราจะไปสงสัยจะไปสร้างขวากสร้างหนาม ปักตนเองให้เจ็บแสบเดือดร้อน ความตายมันไม่มี ในจิตนี้ไม่มีความตายมีแต่ความรู้ล้วนๆความตายไม่มีในจิตนี่เป็นสิ่งที่แน่นอนตายตัว 100% ความสำคัญว่าตายนี่เป็นเรื่อง ความเสกสรรปัญญาขึ้นมา ให้แก่จิต ด้วยอำนาจแห่งความหลงของจิตแค่เองเป็นผู้เสกสรรปัญญาขึ้นมาหลอกตนเองอีกชั้นหนึ่ง เมื่อพิจารณาเข้าไปตามความจริงแล้วจิต ไม่ใช่ของตาย แล้วจะไปกลัวตายหาอะไร คำว่าตายนั่นคืออะไรเราก็ทราบ ว่านั่นสลายลงไปเช่นคนนั้นมีชีวิตอยู่นี่พอหมดลมหายใจเขาเรียกว่าคนตาย นั่นคือผู้รู้ แยกตัวออกไปจาก ธาตุอันนั้นธาตุนั้นเลยมีแต่ กายเฉยๆมีแต่รูปธาตุเฉยๆเวทนาก็ไม่มีแล้วทีนี้ มีแต่กายนั่นเขาเรียกคนตาย ความจริงมันไม่ได้ตาย ท่านจึงให้พิจารณาดูให้ชัด เราไม่ต้องสร้างเรื่องความตายขึ้นมา ปักปันเสียแดนหรือมากีดขวางทางเดินของเราเพื่อความรู้จริงของจริงด้วยการพิจารณา มันจะทุกข์มากทุกข์น้อยขนาดไหนให้กำหนดดูให้ดีในเรื่องความทุกข์นั้นเอาความทุกข์นั้นแหละเป็นหินลับปัญญาแยกทุกข์ ขยายทุกข์ออกกับจิตแยกจิตออกจากทุกข์เทียบเคียงกันให้ได้ทุกสัดทุกส่วนในขณะที่พิจารณาอย่าให้เผลอไปไหน เอาจิต หรือจะตายตามสมมุติของโลกจะตายในขณะพิจารณาก็ให้รู้ว่าอะไรตายก่อนอะไรตายหลังเวทนาดับไปเมื่อไหร่ แล้วจิตนี้จะดับไปเมื่อไหร่จะดับไปที่ไหนจิตนี้เพราะธรรมชาติของจิตไม่ใช่เป็นของดับ เราจะไปบังคับให้จิตดับได้อย่างไร พิจารณาดูให้ดีนี่แหละท่านเรียกว่าสร้างปัญญา ให้เห็นความจริงทุกเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยก็ตามในขณะนั้นจะไม่มีอำนาจ เข้ามา บังคับบัญชาหรือทำจิตใจให้กระทบกระเทือนได้เลยเมื่อเราทราบแล้วว่าจิตเป็นจิตเวทนาเป็นเวทนาปัญญาพิจารณา ให้เห็นชัดเจนตามนี้แล้วต้องเป็นความจริงด้วยกันแต่ละอย่างละอย่างแล้วไม่กระทบกระเทือนกันกายก็สักแต่ว่ากายตั้งอยู่เฉยๆทุกขเวทนาเกิดขึ้นกายก็มีอยู่ทุกขเวทนาดับไปกายทุกส่วนก็มีอยู่เป็นอยู่ตามธรรมชาติของตน เวทนาเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของเวทนาตั้งอยู่เป็นเรื่องของเวทนาดับไปเป็นเรื่องของเวทนาจิตเป็นผู้รู้เรื่องทุกขเวทนาตั้งขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ใช่เป็นผู้ตั้งขึ้นเป็นผู้ดับตั้งอยู่ดับไปเหมือนเวทนา เราพิจารณาอย่างนี้ นี่คือเข้าที่คับขัน ให้พิจารณาอย่างนี้เราไม่ต้องกลัวตายนักรบเรื่องกลัวตายไม่ใช่ ทำทางธรรมของพระพุทธเจ้า เรื่องกล้าหาญต่อความจริงนี้เป็นทางธรรม เป็นหลักตัวขาธรรมที่จะไม่ชอบและให้ดำเนินตามความจริงนี้ ตายก็ตาย เราไม่ต้องกลัวเพราะจิตไม่ได้ตาย แต่จะขอให้รู้สิ่งที่มีอยู่กับตัวว่าอะไรที่แสดงขึ้นเวลานี้ คือทุกขเวทนาเป็นต้นมันเป็นอย่างไรทุกขเวทนา รู้เห็นตามความจริงเมื่อทราบตามความจริงแล้วทุกขเวทนาก็สักแต่ว่าเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้น ไม่ปรากฏว่ามีความหมายในตนเองหนึ่งและไม่ปรากฏว่าไปเป็นข้าศึกต่อผู้ใดหนึ่ง เป็นความจริงของมันที่แสดงขึ้นมาตามหลักธรรมชาติของมันเองกายก็เป็นความจริงของกายที่ปรากฏตัวขึ้นมาตามหลักธรรมชาติของตน จิตก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่เป็นความรู้ประจำตน ไม่ไปค้าเข้ากับสิ่งใดเมื่อพิจารณารู้รอบแล้วจิตก็ถอนตัวออกมาเป็นความจริงของตัวโดย สมบูรณ์ ทุกขเวทนาเขาก็มีความสมบูรณ์ตามธรรมชาติของเขากายก็มีความสมบูรณ์ตามธรรมชาติ ของเขาโดยที่จิตไม่ไปแยกส่วนแบ่งส่วนวุ่นวายกับเขานี่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกันทุกข์จะทุกข์ขนาดไหนก็ไม่กระเทือนถึงจิตยิ้มได้ในขณะที่ทั้งที่ทุกข์มันเกิดอยู่มากมายนั่นเองจิตใจยิ้มได้ เสมอเพราะจิตเป็นอันหนึ่งจากเวทนาไม่เข้าไปยุ่งเหยิงไม่เข้าไปวุ่นวายกับเวทนาไม่ไปค้าค้ากับเวทนาให้เวทนานั้นเผาลนตัว ก็สบาย ในการพิจารณาทุกขเวทนา เอาเวทนานั้น เป็นสนามรบเป็นหินลับปัญญาเป็นสถานที่ลับปัญญาให้คมกล้าขึ้นด้วยการพิจารณาแยกแยะ ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นแยกแยะดูกายแยกแยะดูเวทนาอันใดจะดับก่อนดับหลังก็ให้ทราบตามความจริงมันมันมีความเกิดมีความดับอยู่ประจำตนของมันอยู่แล้ว เราจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามสิ่งอันนี้มีเป็นหลักธรรมชาติของตัวเองอยู่อย่างนั้นเป็นแต่เพียงว่าเราจะให้พิจารณาให้เห็นตามความจริงของมัน จริงไม่จริงเกี่ยวกับธรรมแล้วเราก็อยู่สบายอาจะตายก็ตายที่ตามโลกสมมตินิยมว่าตายตายมันเป็นยังไงเรียกว่าตายมันแต่เอาแต่ตายนั่น อะไรสลายสลายลงไปผู้ไม่สลายอยู่นะ อะไรไม่สลายคือจิต แต่สร้างปัญญาเป็น หลักเป็นเกณฑ์ขึ้นภายในตัวเองแล้วมันเป็นอย่างนั้นไม่มีความหวั่นไหวต่อความล้มความตาย เรียกว่าจิตมีความแกล้กล้าสามารถ นี่การพิจารณา เรื่องของตัวเองคือเรื่องของจิต พิจารณาเช่นนี้ เราไม่ต้องกลัว กลัวไปทำไม พระพุทธเจ้าไม่สอนให้กลัวธรรมไม่สอนให้กลัว ความจริงก็ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะเป็นความจริงจะน่ากลัวน่ากล้าที่ตรงไหน กล้าก็ไม่น่ากล้ากลัวก็ไม่น่ากลัวนี่หมายถึงความจริงล้วนๆแล้ว แต่การพิจารณานี้ต้องมีความกล้าหาญเพื่อดำเนินเอาชัยชนะเข้ามาสู่ตนไม่มีความกล้าหาญไม่ได้ ในเวลาดำเนินมรรคต้องมีความกล้าหาญหรืออาถรรพ์ องอาจ ไม่พลั่นพรึงหวั่นไหวกับสิ่งใดๆทั้งหมดสิ่งใดที่ผ่านเข้ามาจะพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจทั้งนั้น ไม่มีความท้อถอยอ่อนกำลังมีแต่ตั้งหน้าจะพิจารณาให้รู้ให้เห็นตามความจริงของมันทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในกระแสแห่งความรู้ นี่ชื่อว่านักรบ การกล้าหาญกล้าหาญอย่างนี้เป็นความถูกต้องเมื่อเราถึงจุดหมายปลายทางแล้วความกล้าก็หายไปความกลัวก็หายไป เพราะเข้าถึงขั้นผลอันสมบูรณ์แล้วความกล้าความกลัวนี้ไม่มีปัญหาคือหมดความหมายไปเองแต่เวลานี้ความกล้าความกลัวนี้เป็นปัญหาอย่างยิ่งสำหรับผู้ดำเนินจึงต้องสร้างความกล้าขึ้นด้วยเหตุด้วยผลที่ควรกล้า และเป็นนักต่อสู้ใน สิ่งที่ควรจะสู้ มีทุกขเวทนาเป็นต้นให้เห็นตามความจริงของมัน อย่าไปกลัว พระพุทธเจ้าไม่สอนให้กลัวกลัวก็ดีกล้าก็ดีความตายมีเท่ากัน ถึงวันแล้วต้องแตกต้องสลายท่านเรียกว่าความตายแต่ยังไงก็ตามนักปฏิบัติให้รู้ก่อน สิ่งเหล่านี้จะแปรสภาพลงไปคือรู้ด้วยปัญญา เอาตาข่ายคือปัญญากลางไว้หมดอะไรแสดงไปก็ไปติดข่ายคือปัญญาของตนทั้งนั้นแล้วจะหวั่นไหวไปไหนจะเอ็นเอียงไปไหนจะทกสะท้านที่ไหนเพราะเป็นไปตามความจริงที่ได้พิจารณาไว้แล้ว นี่นักรบท่านพิจารณาอย่างนั้น อยู่ในท่ามกลางแห่งขันธ์ที่เป็นไฟทั้งกองท่านก็เป็น ความร่มเย็นเป็นสุขอยู่โดยปกติของจิตที่รู้รอบขอบชิดแล้วไม่เอ็นไม่เอียงไม่หวั่นไหวไปตามอาการอะไรทั้งหมด นี่ชื่อว่าผู้รู้รอบ อาการเมื่อทนได้ก็ทนไปพอทนกันได้ก็ทนกันไป ปฏิบัติรักษาบำรุงกันไปเยียวยากันไปพากินพานอนพา ดื่ม รักษา กันไปตามธรรมชาติของมันเมื่อมันไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วยังไงก็มีแต่จะไปท่าเดียวก็ปล่อยเท่านั้น นี่คือความจริงจะฝืนมันได้ยังไง ปล่อยตามความจริงนั่นแหละชื่อว่าปล่อยด้วยความรู้เป็นไปตามความจริง จิตก็ไม่หวั่นไหวจิตไม่อะไรไม่เสียดาย นี่คือหลักของการปฏิบัติ ที่จะให้ได้ชัยชนะ ภายในจิตใจของตนเองเพราะจิตนั้นแพ้กับกิเลสตัณหามาตลอด จนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่เคยชนะมาเลย ตั้งแต่กรรมไหนกรรมใดอยู่ใต้อำนาจแห่งความชนะของกิเลส หรือเรานอนจมอยู่กับความแพ้ตลอดคราวนี้เราจะพลิกตัวของเรา โดยอาศัยหลักธรรมเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสอาสวะซึ่งเคยชนะเรามาตลอดหรือเป็นเจ้านายเจ้าใหญ่นายโตในวัฏจักรบังคับจิตใจของเราให้ไปสู่ที่นั่นที่นี่ คราวนี้เราจะ ตั้งหน้าสู่ให้เห็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นชัยชนะ เพราะเอาชัยชนะ จากความที่เคยแพ้นั้นมาครองเป็นของตัวด้วยอำนาจของสติปัญญาศรัทธาความเพียร ไม่ลดละ นี่คือผู้ ได้ถึงแดนแห่งความเกษม นี่คือผู้ได้ถึงแดนแห่งความชนะอันเลิศประเสริฐคือชนะคนผู้เดียวนี้เท่านั้น เป็นผู้ประเสริฐภายในตนของตน แล้วตั้งแต่ขณะนั้นแล้วขึ้นชื่อว่ากิเลส เป็นอันว่าหมดปัญหา ไปโดยสิ้นเชิง สิ่งที่จะมาก่อกวนจิตใจให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนดังที่เคยเป็นมานั้นเป็นอันว่ายุติ หรือว่าขาดกันไปเป็นคนละโลก ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ อย่าลืมว่า ความเพียรเป็นสำคัญ เป็นเครื่องสนับสนุนสติปัญญาเป็นผู้ก้าวหน้าทำงาน ปัญญาเป็นสำคัญมากที่ต้องพิจารณาค้นคว้าในให้เห็นเหตุเห็นผลสติเป็นผู้บังคับงาน อย่าให้เผลอ เมื่อปัญญาได้พิจารณาเห็นแจ้งตามเป็นจริงในส่วนต่างๆมีขันธ์ห้าเป็นต้น และกิเลส จะไหลเข้าไปสู่ภายในจิตนั้นหมดไม่มีทางยึดไม่มีทางเกาะเพราะถูกทำลายชิบหายป่นปี้ไปด้วยปัญญา แล้วนอกจากนั้นก็ เข้าตีต้อนในจุดที่ไล่ข้าศึกเข้าไปรวมแล้วให้กระจายออกภายในจิตใจไม่มีอะไรเหลือ นั่นท่านว่ากิเลสตายตายที่กรงนั้นแหละ ตายที่กรงมันมีอยู่ กับใจนั่นแหละมันอาศัยที่นั่น ไม่เสื่อมอำนาจหรือชิบหายตายไปก็ตายไปที่นั่นด้วยอำนาจของสติปัญญาที่ทันสมัย นั่นท่านเรียกว่า ชนะความชนะอันเลิศ ชนะที่ตรงนี้ ศาสนารวมลงแล้วรวมอยู่ที่จุดนี้มาสุดวาระสุดท้ายแห่งการปฏิบัติศาสนา ก็มายุติกันลงที่ตรงนี้มาหยุด งานกันที่ตรงนี้ชนะกันที่ตรงนี้ ถึงแดนแห่งความพ้นทุกข์กันที่ตรงนี้นอกนั้นไม่มี การก็ไม่มี สถานที่ก็ไม่มี อดีตอนาคตไม่มี ปัจจุบันรู้เท่า ทุกสิ่งทุกอย่างรู้เท่าทันหมด เป็นผู้หมดเรื่องหมดราว นี่ท่านเรียกว่าถึงนิพพานทั้งเป็น ทีนี้เที่ยงแน่ละจิตอาการทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เคยหลอกลวงจิตนั้นไม่มี เหลือแต่ความรู้ล้วนๆขันธ์แม้จะปรุงแต่งขึ้นมาตามธรรมชาติของมันที่มีอยู่ในขันธ์ต่างๆเป็นรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์มันก็แสดงอยู่ตามเรื่องของมันซึ่งไม่มีความหมายอะไรเลย รูปมันก็มีอาการแสดงไปตามเรื่องของมัน เวทนาสุขทุกข์บ้างที่ปรากฏในขันธ์ก็แสดงไปตามเรื่องของมันสัญญาความจำได้หมายรู้ก่อน เป็นไปตามเรื่องของมันสังขารความปรุงก็ปรุงตามเรื่องของมันวิญญาณความรับทราบใน เมื่อสิ่งภายนอกเข้ามากระทบตาหูจมูกลิ้นกายจิตมันก็รับทราบและดับไปดับไปตามธรรมชาติของมันโดยไม่ ยังจิตใจให้กำเริบเหมือนอย่างแต่ก่อนเพราะสิ่งที่จะส่งเสริมจิตใจให้กำเริบนั้นได้ ทำลายได้ถูกทำลายไปหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือจึงเรียกว่าเป็นขันธ์ล้วนๆนี่คือพูดถึงพระนิพพานอยู่ในระหว่างแห่งขันธ์ล้วนๆถึงนิพพานทั้งเป็น ได้แต่จิตที่บริสุทธิ์ ท่านไม่ถามละทีนี้นิพพานอยู่ที่ไหน จะไปถามหาอะไร ตัวนิพพานคืออะไรคำว่านิพพานก็คือชื่ออันหนึ่ง ธรรมชาติที่ให้ชื่อว่านิพพานนั่นแหละคือตัวจริงแท้ ตัวจริงนั้นเมื่อถึงตัวจริงนั้นแล้วจะไปถามหาชื่อหาเสียงหาร่องหารอยที่ไหนอีกไปงม เงาไปที่ไหนอีกไม่งมผู้รู้จริงๆแล้วไม่งมไม่อยากไม่หิว ถึงความพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโดยสมบูรณ์ การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายนำไปพิจารณา ให้เห็นความจริงดังที่กล่าวมานี้เราจะเป็นผู้สมบูรณ์ดังคำที่พูดนี้โดยสมบูรณ์ภายในจิตใจของเรา ละยุติ